สวัสดีค่ะ ชาว FarmTech ทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโซ่นะคะ สำหรับระบบส่งกำลังที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยในขณะนี้ก็คือ ระบบโซ่ส่งกำลังนะคะ ในโรตารี่ค่ะ โซ่จะอยู่ด้านข้างของโรตารี่นะคะ จะทำหน้าที่ส่งกำลังอันมหาศาลของแทรกเตอร์แต่ละรุ่นนะคะ มาที่หัวเกียร์มาที่เพลาแล้วก็มาที่โซ่ แล้วก็มาที่โรเตอร์ใบมีดค่ะ แล้วใบมีดจะทำหน้าที่พรวนดิน พลิกเนื้อดินขึ้นมาทำหน้าที่วนๆซ้ำๆมากถึง 300 รอบใน 1 นาทีนะคะ สำหรับการทำงานมหาโหดขนาดนี้ทุกท่านลองคิดดูนะคะว่าโซ่จะต้องมีความแข็งแรง มีความทนทานมากขนาดไหน และมีขนาดใหญ่มากแค่ไหนค่ะ เรามาดูโซ่เปรียบเทียบกันแต่ละรุ่นนะคะ สำหรับโซ่เส้นแรก คือโซ่มอเตอร์ไซค์ค่ะ ถ้าดูจากขนาดแล้วจะมีความแตกต่างกันอย่างมากเลยนะคะ แต่เราจะมาเปรียบเทียบวัดสเปค เน้นๆ ย้ำๆกันเลยนะคะสำหรับ EP ต่อไปค่ะ เรามาพบกันใน EP หน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ